เมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีมติเห็นชอบออกมานะคะเรื่องของกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนในเมืองหลวงรายการ Amazing Marathon Bangkok กว่า สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะซึ่งทางคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันวิ่งมาราธอนในเมืองหลวงรายการ Amazing Marathon Amazing Thailand Marathon Bangkok นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปีด้วยกันนะคะเพื่อเป็นค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ค่าภาษีที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทตามที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอมานะคะคาดว่าประเทศไทยเราจะมีรายได้จากการใช้จ่ายเงินจากผู้เข้าร่วมการแข่งขันผู้ติดตามผู้ชมการแข่งขันทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาร่วมแข่งขันตลอด สาม ปีไม่น้อยกว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะมีการเกิดการจ้างงานสำหรับเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะทั้งอาสาสมัครนักเรียนนักศึกษาที่จะมาปฏิบัติภารกิจตลอดทั้ง หก เดือนก่อนการแข่งขันมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน อัตราค่ะในส่วนของการประชาสัมพันธ์ตลอดโครงการประกอบไปด้วยเรื่องของการถ่ายทอดสดการแข่งขันไปทั่วโลกนะคะการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มคิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครอบคลุมปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครัวเรือนทั่วโลกค่ะคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วคาดว่าประเทศไทยจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันตลอดโครงการ สาม ปีนี้จำนวนทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีการดำเนินการจัดทำรายละเอียดข้อคิดเห็นต่างๆนะคะของสำนักงบประมาณแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของการสร้างรายได้ผ่านการจ้างงานการเดินทางมาท่องเที่ยวการแข่งขันแล้วก็การประชาสัมพันธ์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะรวมไปถึงมีการจัดเตรียมความพร้อมของสถานที่การแข่งขันให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกรีฑาโลกแล้วก็เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยที่รัดกุมด้วยค่ะ
ครับ